ดูซาลาเปาว่าเปิดให้เขาดูเขาบอกทำไมไม่เห็นตรงปกเลย
เมื่อกี้ป้าบุญส่งบอกว่ามีลูกค้าทักว่าทำไมภาพสินค้าไม่ตรงปกเลย จะบอกว่าป้ายโฆษณาตรงนี้เป็นเพียงป้ายโฆษณาเท่านั้นค่ะ เราแค่อยากให้รู้ว่ามีไส้ไหนอะไรยังไงบ้างเนาะเราเลยทำภาพแบบนี้ออกมา ถ้าทำให้เกิดความเข้าใจผิดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คือมันเป็นซาลาเปาหน้าปิดเนาะมันไม่ได้เป็นหน้าเปิดแบบในภาพก็จริง แต่ถามว่าความอร่อยคุณภาพอะเหมือนเดิมค่ะคงเดิมแน่นอนอย่ามาดราม่ากับแค่ป้ายซาลาเปาอันนี้เลยค่ะ ที่ทักคือทำไมไม่เปิดแบบนี้
ซาลาเปา
แต่ไส้หกเซียนอะคือตรงปกที่สุดหกเซียนกับโอ้โห คือตรงปกที่สุดเลย นี่นี่มาดูของจริง นี่ โอ้โหก็หกเซียนคือตรงปกที่สุดแล้วนะคะ ส่วนหมูสับไข่เค็มอะด้านในจะมีไข่เค็มลูกใหญ่ๆเดี๋ยวแบ่งให้ดู เดี๋ยวแหวกให้ดูเลยว่าไข่เค็มใหญ่จริงๆไหมนี่นะหมูสับไข่เค็มนี่จะบอกว่าไข่เค็มเราเกือบเต็มใบจริง ๆ แล้วก็นี่ดูใหญ่มาก แค่มันอยู่ข้างในแค่นั้นเอง แค่หน้ามันปิดแค่นั้นเอง อร่อยนี่ อืมอร่อยมาก แล้วเจอบ่อยไหมคะ ที่บอกว่าป้ายไม่ตรง คนเดียวร้อยคนเจอคนเดียวค่ะ โอเค <laughs> อย่าลืมนะคะ เจอรถสีส้มแบบนี้ที่ไหน บอกเรียกได้เลยจ้า